ในวันที่มีแสงแดดออก พาสาวน้อย พาฝรั่งน้อยมาเดินกินแดด ฮัลโหล
สวัสดีค่ะหนูชื่อวิมา
บรอ สาวน้อยของเราชื่อวิมมา <laughs> คุณ เขาอยู่ป.1เนาะบ้านเราก็ป.1ป.1ขึ้นป.1แล้วเป็นสาวแล้ว เป็น เลิกงามยามดีเลิกงามยามดี <laughs> เลิกงามยามดีนะมัน เลิกบ่ายโมง วันนี้ไม่รู้มีกิจกรรมอะไรที่โรงเรียน เป็นเหตุฉุกเฉิน ต้องออกมารับเด็ก
Hej.
เหยียบป้าแล้ว
Ett spöke.
Vad heter det?
Jag vet inte.
Kolla, kolla. เฮ้ย อ๋อฮาโลวีน วิมาอะไร
Mm. Ja,
ฮาโลวีนอาซิสามอนา
på fredag
ยอยอยอ
då ska vi ha Halloween disco.
ว้าว Var i skolan? ฮะ
Ja, i Vilja.
Aha.
Skarva.